อัปเดตข่าวล่าสุดครับประเทศไทยขึ้นอันดับเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฝุ่นเยอะที่สุดเลยครับที่เชียงใหม่ครับผมก็นี่เลยครับวิธีที่จะดูแลปอดของเรานะครับจากพิษฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองนะครับก็บรอกโคลีนะครับจะมีประโยชน์นะครับในเรื่องส่วนของการช่วยนะครับลดความเสียหายนะครับจากพิษในบุหรี่หรือว่าในฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับเรื่องของขิงครับก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับช่วยเรื่องขยายหลอดลมนะครับทำให้เรานะครับหายใจได้สะดวกมากขึ้นนั่นเองครับกระชายขาวก็จะช่วยเรื่องการฆ่าเชื้อนะครับฆ่าเชื้อไวรัสต่างๆเนาะแต่บางคนเนี่ยไม่ชอบนะครับที่จะทานผักแบบนี้ครับบางคนไม่ไม่ชอบทานบรอกโคลีด้วยซ้ำนะครับแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์นะครับ ของเบเต็กเลยครับถ้าอยากทานนะครับอยากดูแลปอดจากฝุ่นนะครับเพราะว่าการที่เรารับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า บ่อยๆเนี่ยทำให้เราเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งนะครับแล้วก็โรคหัวใจด้วยนะครับผมก็แนะนำนะครับให้หาทานอันนี้ผมก็ทานอยู่แล้วนะครับอาการก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่าจากที่แบบว่าขับมอเตอร์ไซค์มาทำงานนะครับจะได้รับฝุ่นนะครับทำให้รู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยออกเลยครับแบบบางครั้งน้ำมูกไหลนะครับแต่พอทานไปแล้วนะครับอาการน้ำมูกไหลก็หายไปนะครับหายใจได้สะดวกมากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งตะกร้าไว้ให้นะครับอย่าลืมที่จะดูแลตัวเองใส่แมสออกจากบ้านนะครับหรือว่าเปิดเครื่องปรับอากาศด้วยนะครับ